คนเป็นพ่อเป็นแม่ ท่านอย่าไปเครียดกับผลการเรียนลูกนะเลย30ลิขิตฟ้า70มานะตน ผมเนี่ยไม่เคยห่วงลูกผมเลยนะครับ ว่าจะเรียนได้เกรดอะไรเรียนโรงเรียนอะไรนะครับก็เห็นมันได้ดิบได้ดีกันทุกคนเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่ ท่านอย่าไปเครียดกับผลการเรียนลูกนะเลย30ลิขิตฟ้า70มานะตน ผมเนี่ยไม่เคยห่วงลูกผมเลยนะครับ ว่าจะเรียนได้เกรดอะไรเรียนโรงเรียนอะไรนะครับก็เห็นมันได้ดิบได้ดีกันทุกคนเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่ ท่านอย่าไปเครียดกับผลการเรียนลูกนะเลย30ลิขิตฟ้า70มานะตน ผมเนี่ยไม่เคยห่วงลูกผมเลยนะครับ ว่าจะเรียนได้เกรดอะไรเรียนโรงเรียนอะไรนะครับก็เห็นมันได้ดิบได้ดีกันทุกคนเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่ ท่านอย่าไปเครียดกับผลการเรียนลูกนะเลย30ลิขิตฟ้า70มานะตน ผมเนี่ยไม่เคยห่วงลูกผม